กฎกติกาในการดูรหัสเบอร์โทรศัพท์มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ให้คุณส่งอาชีพว่าคุณทำอาชีพในด้านใด แม่ค้าออนไลน์ ทนายความ เป็นโค้ช เป็นครู ให้ส่งอาชีพปัจจุบันที่คุณกำลังทำอยู่ เพศ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ในเบอร์ที่คุณใช้ และใช้มากี่ปี แล้วเรามีกี่เบอร์ ถ้าเบอร์เพิ่งใช้ได้ไปแค่เพียง หก เดือน หรือยังไม่ถึง หก เดือน มันยังไม่เป็นตัวตน มันยังเป็นคลื่นพลังงานเบอร์รหัสเก่าที่เราใช้อยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือกฎกติกาในการดูรหัสเบอร์มือถือ ถ้าใครมีความสนใจ อยากจะเช็คคลื่น อยากจะเช็คพลังงาน ว่าปัจจุบันนี้รหัสที่เราใช้มันส่งผลอย่างไรต่ออาชีพในสิ่งที่เราทำ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากเป็นแม่ค้า อยากเป็นโค้ช อยากเป็นครู รหัสตัวเลขมีเลขในการค้าขายหรือไม่ มีเลขวาจาคำพูดหรือไม่ บางคนได้เบอร์ดีๆ แต่ไม่ได้เหมาะสมกับตัวเรามีเสมอไป ยกตัวอย่างเลขมังกร หลายๆคนปรารถนาอยากจะใช้เลขที่ดีให้กับตัวเราไม่ผิดแน่นอนค่ะ แต่ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์เกี่ยวกับการออกแบบเฉพาะตามอาชีพที่คุณทำ แล้วส่งผลอย่างไรได้บ้าง ถ้าเราใช้เลขมังกร เช่น ส่งผลคือในสภาวะที่อารมณ์ในการควบคุมไม่ได้ จะทำให้ส่งผลในเรื่องของคู่ชีวิตมีปัญหา นี่คือกติกาในการดูรหัสเบอร์มือถือ ถ้าใครมีความสนใจอยากจะเช็คคลื่นพลังงาน สามารถทักไปที่ด้านลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เราไม่รู้จักกัน เราไม่เคยพบเจอกัน แต่สิ่งนี้เลขมาเหนี่ยวนำในการเชื่อมโยง เพื่อเปิดคลื่น เปิดโชคชะตาให้กับทุกคนได้รับสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับตัวเรานั่นเองค่ะ